สวัสดีค่ะทุกคน ในคลิปนี้ครูจะพาทุกคนมาฝึกอ่านแล้วก็ฝึกตอบคำถาม ฝึกพูดภาษานอร์สไปด้วยกันนะคะ อาจจะมีอยู่หลายตอน ก็อยากให้ทุกคนติดตามให้ครบทุกตอนนะคะ แล้วเจอกันค่ะ เรามาดูหัวข้อกันนะคะ หัวข้อครูเขียนไว้ว่า Les og svar på spørsmålene Les og svar på spørsmålene แปลว่าอ่านและตอบ ตอบคำถามนั่นแหละค่ะ spørsmålene ก็คือคำถามทุกๆคำถามนะคะ ซึ่งจะมีหลัง ที่เราอ่านข้อความหรือว่า text ไปเสร็จแล้วนะคะ มาดูข้อความกันเลยนะคะ Hei, jeg heter Isabel. Jeg er tjue år. Jeg kommer fra Italia. อีกครั้งค่ะ Hei, jeg heter Isabel. Jeg er tjue år. Jeg kommer fra Italia. อันนี้ก็คือ สวัสดี ประโยคต่อไปก็ Jeg heter Isabel ก็คือฉันชื่ออิซาเบลนะคะ อันนี้อ่านเป็นภาษานอร์สนะคะ Jeg er tjue år ฉันอายุ ยี่สิบ ปี Jeg kommer fra Italia ฉันมาจากประเทศอิตาลี อันนี้ก็คือแผ่นแรกค่ะ แผ่นต่อไปนะคะ Jeg liker spagetti og pizza. Jeg kan danse. Jeg liker spagetti og pizza. Jeg kan danse. เขาก็บอกว่าฉันน่ะชอบสปาเกตตี้นะ แล้วก็ชอบพิซซ่าด้วย แล้วฉันสามารถก็คือมีความสามารถเต้นได้นะ เต้นรำหรือว่าเต้นนะคะ danse ก็คือการเต้นนะ การเต้นหลายๆแบบนะคะ ฉันสามารถที่จะมีความสามารถในการเต้นด้วยนะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูประโยคคำถามนะคะ ประโยคคำถามครูเขียนเป็นปากกาสีดำนะคะ คำตอบก็เขียนเป็นสีน้ำเงินค่ะ ข้อหนึ่ง Hva heter hun? Hva heter hun?
ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าอะไรนะคะ หล่อนชื่อว่าอะไร ตอบ Hun heter Isabel. Hun heter Isabel. หล่อนชื่อว่าอิซาเบลนะคะ หล่อนชื่อว่าอิซาเบล อันนี้ข้อแรก ข้อสอง Hvor gammel er hun? Hvor gammel er hun? หล่อนผู้หญิงคนนี้มีอายุเท่าไหร่ หล่อนอายุเท่าไหร่นะคะ อายุเท่าไหร่ คำตอบ Hun er tjue år gammel. Hun er tjue år gammel. ผู้หญิงคนนี้มีอายุ ยี่สิบ ปีนะคะ ผู้หญิงคนนี้มีอายุ ยี่สิบ ปี อันนี้ก็คือคำตอบในสองข้อแรกค่ะ ดูประโยคที่สามนะคะ Hvor kommer hun fra? Hvor kommer hun fra? ผู้หญิงคนนี้หล่อนเนี่ยมาจากนะคะ kommer fra แปลว่ามาจากที่ไหนนะคะ Hvor แปลว่าที่ไหน ผู้หญิงคนนี้มาจากที่ไหน จำได้ใช่ไหมคะว่าอิซาเบลเนี่ยมาจากอิตาลี เราตอบแบบนี้นะคะ Hun kommer fra Italia. Hun kommer fra Italia. หล่อนผู้หญิงคนนี้มาจากประเทศอิตาลีนะคะ อิตาเลียนี่ก็คือประเทศอิตาลีค่ะ ดูข้อสี่นะคะ ข้อสี่ Hva liker hun å spise? Hva liker hun å spise? ผู้หญิงคนนี้นะคะ หล่อนเนี่ยชอบกินอะไรนะคะ ผู้หญิงคนนี้ชอบกินอะไรเอ่ยจำได้ไหมคะว่าอิซาเบลเนี่ยชอบกินอะไร ตอบนะคะ Hun liker spagetti og pizza. Hun liker spagetti og pizza. ก็ผู้หญิงคนนี้หล่อนเนี่ยชอบสปาเกตตี้แล้วก็กินพิซซ่าด้วยนะคะ เพราะว่าเขามาจากอิตาลีก็เลยชอบกินสปาเกตตี้แล้วก็พิซซ่าก็เหมือนเราที่กินข้าวนี่แหละค่ะ มาดูแผ่นสุดท้ายค่ะ ข้อห้า Hva kan hun? Hva kan hun นะคะ Hva kan hun? ก็ ผู้หญิงคนนี้ มีความสามารถอะไรอีกนะคะ ผู้หญิงคนนี้มีความสามารถอะไรอีก Hun kan danse. Hun kan danse. หล่อนเนี่ยมีความสามารถในการ เต้นนะคะ หล่อนสามารถเต้นได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความสามารถนะคะ ข้อสุดท้าย ข้อหก Hva kan du? <laughs> Hva kan du? เราสามารถทำอะไรได้นะคะ อันนี้คือความสามารถนะ ความสามารถพิเศษ Hva kan du? ก็เป็นคำถามย้อนกลับที่ตัวเรานะคะ เราสามารถทำอะไรได้ อันนี้ ครูเขียนให้ อ่า เป็นตัวอย่างนะคะ เวลาที่เขาถามว่า Hva kan du ก็คือคุณนะคะ ก็คือตัวเรานะ คุณนะคะ คุณทำอะไรได้ คุณมีความสามารถอะไร เขาถาม du คุณ เราตอบ jeg ก็คือฉันนะคะ ฉันสามารถปั่นจักรยานได้นะคะ Jeg kan sykle. Jeg kan sykle. ฉันสามารถปั่นจักรยานได้นะคะ ขี่จักรยานได้นะ อันนี้ก็คือถือว่าเป็นความสามารถอีกแบบหนึ่งก็ได้นะคะ หรือเราอาจจะ danse ก็ได้ เราอาจจะว่ายน้ำก็ได้ เล่นเปียโนก็ได้ เล่นกีฬาอะไรก็ได้ อย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นความสามารถ หรือบางคนก็ มีความสามารถอื่นๆ เตะฟุตบอลนะ ฉันเตะฟุตบอลเก่งนะ ประมาณนี้นะคะ ฉันพายเรือได้ อืม มีอะไรที่เยอะแยะที่เป็นสามารถเอามาตอบตรงนี้ได้นะคะ เขาตอบ du คุณเราตอบ jeg นะคะ jeg kan ก็เหมือนเดิมสามารถ แล้วก็ตัวนี้ตัดออก ถ้าทำอย่างอื่นได้ก็เอาคำศัพท์มาใส่ตรงนี้แล้วก็ตอบได้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะให้ประโยชน์สำหรับทุกๆคนที่เข้ามาดูนะคะ วันนี้เสียงอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าที่บ้านเนี้ย ตอนนี้ฝนกำลังตกหนักนะคะ ตกทั้งวันเลยค่ะ ก็ถ้าเสียงไม่ชัดยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้ง ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ